สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็อยู่กับเราบิโอเล่ Channel นะครับวันนี้ก็มาติดตามสำหรับแอนโทนี่นะครับของอาแจ็คแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงมีความหวังในการเซ็นสัญญากับแอนโทนี่ตัวรุกของอาแจ็คในช่วงซัมเมอร์นี้ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับออกมารายงานว่าแอนโทนี่ได้แจ้งกับอาแจ็คโดยตรงว่าต้องการย้ายมาร่วมทีมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและทางด้านเอเย่นต์ของแอนโทนี่ต้องการให้ต้นสังกัดเปิดการเจรจากับปีศาจแดงเพราะนักเตะในความดูแลของเขาต้องการย้ายทีมมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดท็อปสปอร์ตรายงานว่าเอริก เทนฮากเชื่อในศักยภาพของนักเตะที่จะยกระดับให้กับทีมได้และค่าตัวจากสายข่าวเนเธอร์แลนด์ที่เปิดเผยว่ามีการคุยกันระหว่างสองสโมสรอยู่ที่ เจ็ดสิบ ล้านยูโรหรือ ห้าสิบเก้า ล้านปอนด์สำหรับแอนโทนี่ที่ค่าตัวสูงแมนยูไนเต็ดก็เตรียมแผนสองเตรียมยื่นข้อเสนอ สี่สิบ ล้านปอนด์บวกกับอีธานลาสเพื่อซื้อแอนโทนี่เพื่อให้อาแจ็คพิจารณาซึ่งอาแจ็คเองก็สนใจในตัวอินทานลาสอยู่ด้วยเช่นกันในดีลนี้ก็หวังว่าอาแจ็คจะยอมปล่อยแอนโทนี่มาให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเร็วๆนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ